ได้เลยโนราห์กว่าป้า รำได้แล้วโนราห์อย่าเท่าซอกแซก เดี๋ยวก่อนเลย อันนี้กูที่ ว่าบทในชาติก่อนอื่นนั้นนั่นแหละ แล้วก็บอกเรานี่เด็กสาวรอ ไม่ต้องรับไม่ต้องรับก่อนที่ ก็บอกเราเด็กสาวรอใกล้หม้อเลี้ยงตัวผัวไม่คิดอา พี่บ่าวเออนี่ผัวไม่คิดอา เช้าชามเย็นชามนะแต่งามโซป่าปัดแปงแต่งหน้าอยู่ว่าตายอยู่ว่าใจ เปียน้องอยู่ว่าตายอยู่ว่าใจ ตีนไม่ติดใส่นี่กายไม่ติดคุณเงินมุ่นเป็นปึกเปียพอน้องอยู่ตึกใหญ่น้องเออพอน้องอยู่ตึกใหญ่รอยเวอร์ออกมาได้แล้ว นาทีโอเทนนิพาร์ตเมนต์เคยไปห้องอาหารใหญ่แขกไทยชอบถอย ไม่รับภาระนี่แค่ห้าเรือนบ้านมีงานมีทุกพี่น้องเออทำงานมีทุกชั้นตั้งนุกตั้งร้อย อยู่ดีกินดีกะคนฟรีกะน้อยแคว้นร้อยแต่งตัวเจ้าเออกะเหมือนคนตัวไป ปากตายเที่ยวจบจบ ปากตายเที่ยวจบฉันไม่ลบดิกหน้าชุมพรปังงาระนองพองใจ สุราษฎร์บีตรัง สุราษฎร์กระบี่ตรังไม่ดีเท่าใดก้าวในภูเก็ตว่าพื้นละทองอายรนุกกันจังร้อยเว้ยร้อยร้อยโนรานี่ร้อย เมืองเงินเมืองทองนักทองเที่ยวมากดุดปากกันนั่นพี่บ่าวบริการพวกรังชาตินี้แหละบริการพวกรัง แต่แถวบ้านดอนนี่เมืองคอนปากนั่งชอบนั่งกะมีเกาะมุยดีกว่า ยิ่งไปเที่ยวตัวไม่กลัวดอกใหญ่ห้าเอินเลยไปหาดใหญ่สงขลา รอยเวอร์อยู่ตอนนี้ ปัตตานีก็ไปที่ยะลานราธิวาสไม่เคยคาดตั้งใจ สตูลชายแดนต้องแค้นไปเคพบแขกมาเลรู้แน่ความหมาย เสร็จแล้วเจ้าแต่งตัวอยู่ผู้ยัวผู้ชายรีบปากกายออกลำ เพื่อจะให้ความสำราญ ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว เลย อันนี้เลย เอา ใหญ่ <laughs> น่าเล่นดอโนรา โนราเป็นได้อย่างดอเนี่ยกูเอาไว้ไหนจะหรอ บ้าน โนรามีนี่น่าเลยจังพอแต่งตัว <laughs> มาตัน <coughs> นี่เลย อ๋อนี่กำเลยแค้น กำเลยแค้น ถ้าเรียกแค้นเลยอ่ะได้เหมือนนะอ๋อ ว่าต่อไป อ๋อนี่ต้องมีข้าวมานั่ง นั่งแล้วทำไร ว่าปันเดปันนาหายปันไปประเนย ไปทิศบูรพาอ๋อในละว่าทิศบูรพาอาโนโดปันโดบูรพา ประนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ไปเดบูรพาปิดแล้วปะนั้นก็ไม่ใช่อ๋อโนไปโดบูรพาปิดแล้วว้าว พานุมาจ่ายพานุมาจ่ายแล้วแม่มไหน แล้วกูตะพูโรละอ่ะ บาด รำคาญกายจ้องนี่เว้ยหาย มึงว่าบทรับหายหายนั่น ยายรับยากตา กูจะว่ากลอนซี่กลอนกีออกกลอนกีออก มึงก็ว่าตา ผมจะขอกล่าวเรื่องราวกีออก ยกก็จริงจกชวนจกกระพึ่งคือ อาโตกต่อยก้าวครางนอนครางดังฮือ เพื่อโทดังฮือโอ้ดังฮือนายกมือยอมแพ้ จึงเล่นพึ่งกามันชวนกันมาเล่ ควายตักแกมันเป็นกรรมการ หมดแดงเอวบางมันหนังก้างปลาวาน นกเอียงเสียงว่านโลกวันกับบท อึงอ่างข้าเช่ขึ้นไปแค่คอหมด ปลาลอยปลาลดขับรถอยู่บนวัน <laughs> ได้ อะไรเห็นพระอินทร์ก็นั่งกินหัวมันว่า ฉันอยากปากสั้นฉันก็ปันสักทน <laughs> ไอ้นกคูดนกเข้าไอ้ทองชวนกันเล่าไม่คน อามุสังพังโพนไปเล่นอนเต้นร็อก อานางเอกลิเกทุกเด้ข้างคอก อโลกเคียตาจอกขิดดักนกย่าง อาแม่มูแต้วนี่มีบนหางอ่ะ ตักแตนตีนดังเหยียบช้างขี้เล็ด กุ้งกับแมงดาชวนกันไปหาเห็ด เอาเลื่อมปากเป็ดชวนยกระปูบองอ่ะ อะไรกูตีหมอจนหัวดอเป็นน้องไอ้ อาดานเชียงนอนรองปล่อยเป็นน้องเนยไอ้ บาน <laughs> นั่งเอียดโมงรอเดือดร้อนถึงหม้อไว้ บ้า นึกน่าเห็นใจไอ้ทองไข่แดงได้ หน้าตาคาโลไอ้ทองแต่ว่าดอใช้แว่นแม่มึง เพื่อฮะ กูรำดูราไหวแล้วพวกมึงยังชัวไหมอ่ะ ก้าวไปเลยที่ ไม่แล้ว ไม่มีวันให้แล้วว่าทอง ว่ามึงกันได้กูอยู่แล้วนี่ มึงเชื่อตา พ่อกันที่นะครับตาพานนั่นเหยาเลย แกเช็คที่โรรู้ว่าที่ ให้แกตายเจ้าของตากูไม่เอาเคยนี่นอกจากไอ้เมียนเอา เท่านี้เลย อย่าไปหลอกกูเล่าอะไรกันแล้ว อ๋อ นี่หมายความว่าเศรษฐีปานไม่ให้ ไม่ให้ กันไม่ให้ต้องพาแก้วให้เขากลับก่อน มึงต้องให้สัญญากับกู ให้มันซื่อตรงให้มันจริง ตามที่มึงสัญญา มึงจะให้แก้วเขากลับ เอาแก้วให้ตาหูยายจันเดี๋ยวนี้ ได้ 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 เออ จันไม่ดื้อ ไปตามมึงไปอยู่ขวาบ้าน เออ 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 ดูแลผัวมึงนะ กูต้องคนไอ้ทองเอาไปให้เขาเอง รับแก้วแล้วหมีทองนี่สองข้าทาส มุ่งหมายมาดไปบ้านตาเหมือนว่ากัน ถึงคามาตาหูตอนเที่ยงวัน ขณะนั้นรีบไปหาตาและยาย เรื่องราวมันยาว จะเล่าให้ฟังพอสังเขป แล้วเรื่องมันยาวจะเล่าให้ฟังพอเป็นสังเขป เหมือนองค์เทพได้บรรพชา ลูกนะดังว่าไม่ ศึกษาทำเรียนรู้อยู่สบายอายุได้15 ปี ตอนนี้ที่ได้บวชเรียน จบชั้นมูลกิจแล้วจายนะภาษาสมัยพร้อมทั้งค้อมไทยแจมชัด แล้วการขัดเขียน มีมานาบากบันมันผักเพียนจนชำนาญการจำเนียน เนินนานวัน โอ้อยากไปไหว้เจดีย์ อาจารย์นครศรีธรรมราช เราอยากจะไปไหว้เจดีย์นครศรีธรรมราชองค์พระธาตุสัพพัญญู หล่อผู้ที่สร้างสรรค์ รถไวเลย มาศึกษาศีลสมาธิปัญญานิคาอานันต์ในถึงขั้น แล้วบรรลุธรรมขององค์พระสัมมา ท่านอาจารย์ครับ ผมสบายใจมากครับ ที่มันได้มาอยู่ที่วัดคูศรียังนั่นแหละลูก นับตั้งแต่วันสามเณรได้บวชเรียน แล้วก็ตั้งอกตั้งใจ ท่องบนสวดภาวนา ด้วยความขยันมันเพียร จนความรู้ของสามเณรได้แตกฉานในธรรมวินัย จบจนกระทั่งว่าจบชั้นมูลกิจจาอาจายนะ ซึ่งถือว่าเป็นความรู้ชั้นสูงสุด ของสำนักนี้แล้วลูกนะ ถ้าต้องการจะเรียนต่อให้สูงสุดอีกครั้งก็ต้องเดินทางไปศึกษาต่อ ท่านอาจารย์จะให้ผมไปศึกษาต่อที่ไหนล่ะครับ ก็ขอให้เธอเดินทางไปศึกษาต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะที่สำนักวัดเสมาเมือง ของพระครูกาเดิมนั่นแหละลูกสามเณร ครับ ก็เป็นนั้นว่าผมจะเดินทางไปศึกษาต่อที่นครศรีธรรมราช จะได้มีโอกาสนมัสการพระทันตธาตุ หรือเจดีย์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่หาดทรายแก้วด้วยนะครับ เอาและอาตมาไม่ขัดข้อง แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ ต่อกุศลจิตอย่างแรงกล้าที่จะศึกษาธรรมะขั้นสูงในพุทธศาสนา อาตมาจะขออำนวยอวยพรให้สามเณรจงประสบกับความมุ่งมั่น ไปอยู่นครศรีธรรมราชนั้นจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ทางทิศเหนือลูก ให้เดินทางเลียบฝั่งทะเลไปตลอด จนพบพระเจดีย์ยอดทองสูงใหญ่ นั่นคือพระบรมธาตุจังหวัดนคร นั่นแหละคือศูนย์กลางของพุทธศาสนา นั่นนะที่นั้นสามเณรจะได้ศึกษาธรรมะขั้นสูงสุด จากพระมหาเถรานุเถระมากมาย ซึ่งได้จาก ลังกาทวีป ก็เรียกว่าลัทธิลังกาวงศ์ เข้าใจไหมลูก เข้าใจครับหลวงพ่อ ถ้าปนั้นก็ได้ไปจัดการเตรียมสัมภาระ นะ เพื่อจะได้เดินทางธุดงค์ เดินไปกลางดงกลางป่าเลียบฝั่งริมทะเล ไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมจะไปเตรียม สัมภาระที่จะเดินทางวันนี้เลยครับไปลูกไป ในขณะที่สนทนาบัดนี้หรือกับอาจารย์ ในขณะสนทนากับอาจารย์โยมตาหูได้จากบ้าน เลยคลานเข้ามา นมัสการท่านเจ้าวัดโดยศรัทธาก็อนุโมทนา สาธุการ กราบนมัสการ ท่านสมภารเจ้าวัดท่านพระครูท่านเจ้าคุณและก็ลูกเณร ตลอดทั้งนายเทงและนายนุ้ยนายเหนื่อย อ๋อเจริญพรและโยมตาหู โยมมาก็ดีแล้วแหละ นี่อาตมานี่กำลังนั่งปรึกษาหารือกันว่า สามเณรผู้ลูกของโยมนี่ได้เรียนจบความรู้ชั้นมูลแล้ว ของสำนักนี้ นะสามเณรผู้มีความประสงค์อย่างแรงกล้า ที่จะเรียนให้สูงไปกว่านี้อีก แต่สำนักที่เรียนสูงกว่านี้ในเมืองนี้ไม่แล้วและฐาน จะต้องเดินทางไปเรียนต่อที่จังหวัดหรือนะหัวเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งที่นั้นเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนา พระสงฆ์ได้เดินทางมาจากลังกาทวีป ได้มาเผยแผ่ธรรมะขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่นั้น โยมตาอู้มีความคิดเห็นอย่างไรอนุญาตให้สามเณรไปหรือไม่บอกมาด้วย แม่เอ้ยแม่ โยมขออนุโมทนาสาธุและท่านพระครู นี่ชานก็ได้ทราบข่าวว่าเณรจะเดินทางไปนครศรีธรรมราชก็เลยได้มาหานุมาพร้อมด้วยนายทองนายมีอ๋อ มาทองนายทองนายมีและมีไรอะ โยมพ่อครับนมัสการและเณร เจริญพรที่โยมมีอะไรหรือโยมพ่อ นะโยมพ่อจะไม่ให้เณรเดินทางไปหรือจ๊ะ ไม่ใช่พันนันเดน คือโยมนำมาดวงแก้วมันเป็นสมบัติของเณรมาตั้งแต่เล็กๆนะมาไว้ให้กับตัวอ้าว แล้วก็ไหนตามข่าวเล่าลือเขาว่า ท่านเศรษฐีปานหรือภรรยานางลำเภาอ่ะได้แย่งเอาไปซะแล้ว มันแย่งเอาไปแล้วเลยนี่เนอะ แต่ว่านายทองนายมี่ซึ่งเป็นข้าทาสของท่านเศรษฐีปานนั้น ได้พามาให้กลับแล้ว ก็บอกว่าดวงแก้วดวงนี้เมื่อไปอยู่บ้านท่านเศรษฐีปาน ทำความหายนะสร้างความชิบหาย ให้กับครอบครัวเศรษฐีปาน เศรษฐีปานเกือบล้มหายตายจากทรัพย์สินเงินทองก็หมดร่อยหรอ ปรากฏว่ายากจนแล้วลูก ก็เลยรู้สึกสำนึกตัว ว่าการเอาของท่านผู้อื่นไปโดยที่เรียกว่าเจ้าของไม่ยินยอมพร้อมใจกัน พ้นได้รับการตอบแทนคือความหายนะ อ๋อเขาให้กลับมาแล้วเหรอโยม ให้กลับมาแล้วลูกโอ้ ผมดีใจมาก ไป เอาละโยมพอจะเอาไว้ให้แค่นี้เอาติดตัวไปนะนี่นะครับผมจะได้พาติดตัวไป นายมีนายทองนะ มาพบนายเนยนายนุยนายเทงเนี่ย ตาหิวข้าวกินข้าวก็ไปกินก่อนนะ เพราะว่าพ้นเที่ยงแล้ว อา <coughs> หารที่ฉันเลื่อนนุกยัง ไปตา หูไปฉันกินข้าวด้วยก่อน ขอบคุณพระคุณเจ้า มา <coughs> เอา นู่มาไรหน่อยตานู มาไรเดี๋ยวเรามาดีเพื่อนเนอะ อย่าไปย่อเลยมึงต่อยกูวันคนกว่านักทิ้งแล้ววัน ยำจานแรงที่มึงแม่เอ้ย ก็กันกินหมากว่า เอามาถม เอาไม้ละถม กูพามากำหนึ่งเด้ ว้า <laughs> ของไอ้มี่อย่างเลยถม